อยู่นี่ได้ไง
เอา แล้วพี่รู้ได้ไงอะว่าหนูอยู่ที่เนี่ย
ไม่ต้องถามกลับบ้านไป
เอาโอ๊ยเดี๋ยวก่อน
กลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนพี่โอ๊ตพี่
เดี๋ยวอะไร
พี่เป็นอะไรเนี่ยหนูเจ็บหนูมาอยู่กับเพื่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวใครมาเหรอ
เพื่ออะไรเสียงผู้ชาย ฮะ
ด้วย
เฮ้ยโอ๊ตไอ้โอ๊ตใจเย็นวะ
เอา
มึงออกมาดิใครวะ
บ้านเขา
มันก็ต้องมีทั้งผู้หญิงผู้ชายปะ
บ้านเขาไอ้โอ๊ต
ไม่รู้
บ้านเขา
หญิงล้วนเหรอ
มีเรื่องอะไร
เฮ้ย
ไอ้นี่ใคร ใครวะนี่ไอ้นี่ใคร ไหนบอกว่าอยู่กับเพื่อน
เฮ้ยนี่มันบ้านกูนะเว้ยไม่ต้องมาหาเรื่อง นั่นมันไถ่ทำไมอะไรวะ
ทำไมวะฮะเฮ้ย มึงเป็นใคร มึงนอนกับเมียกูแล้วใช่ไหมฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่บ้านกูมึงกล้าหาเรื่องเหรอ
อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่
เฮ้ย
โอ้โหไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สัตว์ฮะ
อย่า
มาสองคนแล้วไงวะ
โอ๊ย
ฮะ
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องสองคนหรอกมึงกับกูอะตัวตัวเลยไอ้สัตว์มา
ไม่ยุ่งไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับมัน ไม่ต้องยุ่งกับมันเฮ้ยไอ้หมูมึงเชื่อกูดิ
มึงแน่จริงมาดิกูเชี่ยเชี่ยวไปเลยมา
มาดิไอ้ ห่า
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมวะ
โอ๊ยพี่โอ๊ย
สัตว์เอ้ย
อะไรเนี่ย
แน่จริงมึงออกมาไอ้ตุ๊ด
เจ๊เข้าบ้านดีกว่า
ใจเย็นอยู่วะไอ้เหี้ยเอ้ย
รีบเคลียร์กับมันนะถ้ายิ้มไม่เคลียร์กับมัน มันไม่จบกับพี่แหละ
ใจเย็นไอ้โอ๊ต
เหี้ยอ้วนแน่จริงมึงออกมา
มึงยัง
สัตว์ ต่อมามันเป็นใคร มึงได้กับมันแล้วใช่ไหม
ใจเย็นอยู่วะเฮ้ย
พี่โอ๊ต พี่มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ทำไมพี่จะมาไม่ได้ พี่ก็ตามมาไง มันยากตรงไหน พี่ถามว่าได้กับมันแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
ใจเย็นเคลียร์กันนะ
กูได้กันแล้ว นี่ใช่ป่ะคำตอบที่มึงรออ่ะ
มึงพูดได้ไงวะ
เอ้า
ถ้ากูอะ มึงทำแบบนี้กับกูได้ไง
ทำไมทำไม่ได้อ่ะ พี่เคยบอกหนูว่าไง ฮะ
บอกอะไร
พี่บอกว่าพี่จะเลี้ยงหนูไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ทำไมวะฮะ
เคลียร์ไม่จบ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเว้ย
เฮ้ย
ออกมาดิ
ฮะมาสองคนแล้วไงวะฮะ
กูทำไมวะ
เฮ้ย
แน่จริงมา
มาดิมาดิสัตว์
แน่จริงมา
เดี๋ยวก่อน
พอแล้วพอแล้วไป
โอ้ย
มึงรอกูแป๊บนึงนะกูหาเพื่อนกูก่อน
กลับกลับเว้ยกลับ กลับกลับกลับ
สัตว์เอ้ย
กลับกลับ
มึงเรียกหมูมาให้หมดเลยนะไอ้ห่า
กลับเว้ยเฮ้ย กลับ มึงเคลียร์กันเลยเร็ว
พี่โอ๊ตเป็นอะไรเนี่ย
รีบเคลียร์เลย
ฮะ
พูดมาอย่าง
ไหนๆมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วอะ พอเหอะ อย่าให้มันต้องเป็นเรื่องใหญ่
เออฮัลโหล เนี่ย อยู่กับไอโอ๊ตเนี่ย
ไม่ดีตรงไหนวะ
เออมึงเคลียร์กับแฟนมัน
พี่ก็ทำทุกอย่างแล้วอะ
มึงรีบมาเลยมึงรีบมาเลย
พี่หมดทางแล้วจริงอะเอาจริง
เออเดี๋ยวส่งโลให้ โอเคโอเค
พี่หนูไม่เห็นพี่จะทำอะไรเลยนะเว้ย
ไม่ทำอะไรพี่ก็ทำงานเนาะ
เฮ้ย
วันวันพี่ทำงานเหรองานอะไรรับจ้าง
เออ
แล้วไหนความมั่นคงหนูอะ ห้าปีนะเว้ยพี่โอ๊ต หนูอยู่กับพี่มาห้าปีนะเว้ย พี่บอกหนูว่าพี่จะทำงานพี่จะหาเงินพี่อยากมั่น คงกับชีวิต พี่โอ๊ตหนูต้องรอขนาดไหนอะ
แล้วทำไมมันทนรอยหน่อยไม่ได้เหรอ
หนูไม่อยากรอแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ชีวิตหนูหนูก็ต้องเดินต่อปะ ไม่ใช่หนูไม่จมปากอยู่พี่ยังที่พี่ไม่มีอะไรให้หนูเลยเหรอ
ก็ตอนแรกก็บอกว่ารักพี่อะแล้วคันนั้นคืออะไร
ใช่ตอนแรกมันรักไงแต่ตอนนี้คือไม่อยากทนแล้วอะ ตอนแรกเชื่อไง
ใช้คำว่าทนเหรอ
ใช่
พูดออกมาได้ยังไงวะ ฮะ แรกๆก็บอกว่ารักบอกว่ารักตอนนี้บอกทนคือ
ก็ทีแรกคิดว่าพี่จะทำได้ดีกว่านี้
พอดีกว่าพอ ประเด็นหลัก คือมึงอยู่กับไอ้ชู้
อืม
ไปกลับไป
แล้วทำไมอะ
กลับก่อน
ไม่กลับเว้ย
ตอนนี้ก็เลือกแล้วไง
เลือกแล้ว
อืม พี่กลับไปเถอะ
ไป
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ ขอโทษนะที่ต้องพูดตรงๆอะ แต่พี่แม่งดีกว่านี้ไม่ได้อะ
แล้วที่ผ่านมา
หนูอยากมีอนาคตไงที่ผ่านมาก็เรื่องของที่ผ่านมาแต่ตอนนี้คืออยากมีอนาคตที่ดีขึ้นไง หนูเป็นผู้หญิงปะ หนูผิดเหรอวะที่หนูอยากจะหาความมั่นคงให้กับชีวิตอะ หนูยังมีครอบครัวเลยเว้ยพี่โอ๊ต
พี่ก็มีปะ ทุกคนก็มีหมดอะ
เอา
เอานี้มาพูดได้ยังไง
หนูมีครอบครัวที่หนูต้องเลี้ยงอยู่ข้างหลังไง
พี่ก็ต้องมี
แล้วถ้าหนูมาอยู่กับพี่
พี่ก็มี
แล้วพี่เลี้ยงหนูได้ไหมอะ
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมจะไม่ได้อะ
โอเค
ก็ที่ผ่านมามันไม่ได้มันไม่พอ
ใจเย็นทั้งคู่แหละใจเย็นทั้งคู่ค่อยๆคุยกัน
พี่กลับไปดิหนูร้อนว่ะ
ไม่กลับ
รถมารถมาให้เขามาหน่อย ใจเย็น
เราจบกันแค่นี้ดีแล้วเชื่อหนูดิ
มันดียังไงวะ
มันดีสำหรับหนูก็ได้ โอเคปะ หนูต้องพูดยังไงวะ หนูไม่อยากให้พี่แบบ เออหนูรู้ว่าหนูผิดอะ แต่หนูเคยบอกเลิกพี่แล้วพี่ก็ไม่ยอมเลิก พี่จะให้หนูทำวิธีไหนอะ
ก็กูรักมึงไง
รักแล้ว
กูผิดตรงไหนวะก็กูรักมึงอะไม่งั้นกูจะตามมาตรงนี้เหรอ
แล้วชีวิตของคนที่พี่รักอะถ้าพี่รักหนูพี่ปล่อยหนูไปได้ปะล่ะ ได้ไหมอะ
โอ้ย มึงเรียกมาตีกู ถ้าอย่างเงี้ยมึงเรียกมาตีกูเลยเฮียอ้วนมึงออกมา
อันตรพานชิบหาย
มึงออกมาดิวะ
เฮ้ยโอ้ยอย่าไป เดี๋ยว เรื่องใหญ่แล้วอีกหาย
โอ้ย ไอ้สัตว์แม่งกระจอกชิบหาย
พอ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 
แม่งหลบอยู่ในบ้านเลยฮะ
พอไง
พี่โอ๊ต นี่บ้านเขาปะ
กูอะไรที่ไหนอะกูไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วก็กลับไป
ขนาดมึงยังไม่ เฮ้ย
ออกไปได้แล้วไป หนูจะเข้าบ้านแล้ว ค่อยว่ากัน
ไป
หนูทำขนาดนี้แล้วนะ
ไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอวะ
พี่มาถามความละอายใจกับหนูเหรอ แล้วที่ผ่านมา
พี่ก็ไม่มีคนอื่นปะ
ใช่พี่ไม่มีคนอื่น พี่จะเอาเวลาไหนไปมีคนอื่นนะเวลาที่จะมีกับหนูยังไม่มีเลย อยากอยู่กับเพื่อนมากไม่ใช่หรอนี่ไงก็เลิกแล้วให้ไปอยู่กับเพื่อนแล้วไง ไม่พอ หนูใจเย็นกับพี่แล้วนะเว้ย นี่ยังไม่รวมถึงที่ตังค์ที่พี่ยืมหนูไปอีกนะ เอาเป็นว่า ไม่ต้องคืนนะ หนูให้
ไม่เอาหรอก
เอาไม่เอาทำไมไม่คืนสักทีอะ
เออกูหาคืนให้แน่
<laughs> ไม่ต้องละไม่อยากได้ละ เอาเงินที่หนูให้ไปเลี้ยงตัวเองเถอะ โอเคปะ แล้วหลังจากนี้เราก็จบกัน
ก่อนกูจบกูขอต่อยเฮียก่อน
พอแล้วมึงหาเอ้ย
นี่พี่เป็นเฮียอะไรเนี่ย กูใจเย็นมากพอแล้วนะ
พอแล้วไป ไป
สรุปมันจะเลิกจริงๆใช่ไหม
ใช่
เออ
ไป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 
สัตว์เลย
ฝากพี่ดิ
มึงขายเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ ฮะ
ฝุ่นเต็มแบบโอ๊ยโอ๊ยพี่เล็ก
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย อะไรวะ
เป็นไรไหมอะ
ไป
โดนปะ
ลงไปดูหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
เป็นไรไหมคะ
พี่เป็นไรไหมครับ
อ้าว
จับนั่งก่อน
หนัก พี่
พี่เป็นไรไหมอะเจ็บตรงไหนปะ
นั่งก่อนพี่ นั่งก่อน
ไอ้น้องขับรถยังไงวะไม่ดูตาม้าตาเรือเหรอ อ้าย
ขอโทษค่ะพอดีว่า มองไม่เห็นน่ะไม่คิดว่าพี่จะออกมาจากตรงเนี้ย
ขับรถยังไงถึงไม่ดูวะกูถามจริงเหอะ ฮะ
พี่แต่พี่เป็นอะไรมากไหมครับ
เอาง่ายๆนะ จ่ายให้ผมสามพันก็พอไปทางนั้นอะ
คะ
เออ
พี่เล็กเอาไงอะ
พี่แต่ผมรถผมมีประกันนะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเรียกประกันดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวผมต้องไปส่งเมียหาหมออยู่ เร็วๆจ่ายสามพันมาจบแล้วแหละ
เอา เอาพี่ก็เรียกประกันก็แป๊บเดียวให้ประกันมาเคลียร์ไง
ก็ผมบอกแล้วไม่มีเวลาจริงๆ จะให้ผมทำยังไง
เอาไงดีวะ
มันเรื่องง่ายๆเนี่ยแค่จ่ายสามพันน่ะก็จบแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ไม่เห็นว่าเขามาจริงๆนะ
ใช่พี่ แต่พี่มา
พี่มาจากทางไหนเนี่ย
พี่มาตัดหน้าผมนะ
จะมาตัดหน้าได้ยังไงน้องก็พี่ขับออกมาเนี่ยแค่นั้นเอง
พี่อันนี้หนู ของหนูมันเป็นทางตรงนะ
เฮ้ย
แล้วดูดิ รถผมอะ
อุ้ย พี่เล็ก ขนาดนี้เลยเหรอ
ง่ายๆเลยสามพันจบๆ
ตรงนี้ด้วยปะเนี่ย
แค่นั้นเอง
พี่ พี่สามพันได้ไง ไหนเอาใบขับขี่มาดู
จะขอใบขับขี่ผมได้ไงคุณไม่ใช่ตำรวจซะหน่อย
เอาพี่จะไม่ใช่ตำรวจมันก็ขอดูได้ปะ
พอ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  สามพันแค่นั้นเองจบจบ
สามพันอะไรหนูไม่เห็นรถพี่จะเป็นอะไรเลยพี่ดูรถหนูนี่
เฮ้ย
เนี่ย
น้องไอ้น้อง มานี่
อันนี้พี่เล็กถ่ายอยู่ใช่ปะ
ใคร
พี่เล็กถ่ายอันนี้เลย รถเราเป็นขนาดเนี้ยมันเรียกสามพันคิดได้ไงวะ
ครับพี่
น้องช่วยพี่หน่อยดิดูดิรถยนต์ชนมอไซค์เนี่ยจะให้ทำไง
พี่ผมก็ไม่รู้กฎหมายอ่ะพี่เรียกประกันไหมค่อยๆตกลงกันผมว่า
ใช่พี่
มันจะเรียกประกันทำไมก็บอกว่ามีเวลา
เอ้า
โอ้
ค่อยๆค่อยๆคุยกัน
แล้วอยู่ดีพี่จะมาขอเรียกร้องอะไรสามพันอะไรของพี่เนี่ยมันมีแบบนี้ที่ไหนอะ
ก็ดูสิค่าเสียหายรถก็มี
พี่ลื่นหรือเปล่าเนี่ยพี่ดูถนนมันลื่น
มันจะลื่นได้ยังไงอะน้องก็เห็นอยู่ว่าน้องมาชนพี่จะพูดอย่างนี้ได้ยังไง
พี่แต่ผม
พูดออกมาได้ยังไงน้องมันไม่ใช่อย่างนี้
พี่เดี๋ยวก่อน
ดูสถานการณ์ด้วยมันเป็นยังไง
ผมดูพี่แล้วไม่เห็นเป็นไรมากเลยนะ
อ้าวไอ้คนมันเจ็บมันไม่มีแผลมันถนนมันลื่นก็ดูอยู่
หนูว่าอย่า อย่าไปเถียงเลยพี่เรียกเรียกตำรวจไหมล่ะถ้างั้นอะ
เฮ้ยมันยากอะไรอะแค่สามพันเนี่ยจบจบไปแล้ว
ไอ้ ค่อยค่อยๆตกลงกันพี่แลกแลกเบอร์กันไหม
งั้น งั้นก็โทรหาตำรวจเลย
มีมีเวลา
รถผมก็เสียหายผมก็เจ็บอีกเฮ้ย
พี่เอาโทรศัพท์ออกมาปะ
เดี๋ยวพี่โทรหา
ทำอะไร จะทำอะไร
ถ้าเคลียร์ไม่จบก็โทรหาตำรวจไง
ก็โทรหาตำรวจให้มาเคลียร์ให้ไง
โอ้จะโทรทำไมผมบอกแล้วไม่มีเวลากว่าตำรวจจะมากว่าประกันจะมาอีกอะไรอีก
เนี่ยพี่มาเถียงเถียงอย่างเงี้ยคือถ้าโทรตำรวจตั้งแต่เมื่อกี้ก็คือมาแล้วนะ
มันจะมายังไงมันไม่ใช่แป๊บเดียวหรอ
ดู
อี
เรามาทางตรงแล้วมาตัดหน้ารถ
ใช่
บอกเราผิดได้ไงวะ
เนี่ยแล้วคนบ้าอะไรอยู่ๆมาโผล่ตรงเนี้ยถามจริง
พี่ พี่ดูดิ
ผมก็ไม่แน่ใจพี่ผมว่าเรียกประกันไอ้ให้ให้คนคนรู้กฎหมายเข้ามาเคลียร์ดีกว่า
รถชนอะพี่
ครับพี่
ก็ใช่อะสิดูดิเขาออกมาทางเนี้ยแล้วผมออกมาอยู่ดีก็มาชนผมเฉยเลย
พี่ออกมาพี่ไม่ดูว่ะ
มันจะไม่ดูได้ยังไงพี่ก็ดูแล้ว
พี่ดู ถ้าพี่ดูแล้วแล้วมันจะชนได้ยังไงถนนมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
โอ้ยน้องนี่เถียงเถียงแบบ
เรียกตำรวจมาเลย
เถียงอย่างเดียวเลยอ่ะดูสถานการณ์ด้วยดิไอ้น้อง
เรียกตำรวจเลยพี่
ใช่เรียกตำรวจดีกว่า
จริงเรื่องตำรวจ
เอ้ยก็บอก
เย็บ
ก็จบแล้ว
ไม่ต้องเรียกมันเสียเวลา
พี่ให้ให้มันจบจบให้เขามาเคลียร์เนาะ
พี่เป็นบ้าอะไร
มันไม่ใช่พี่พี่ไปอันนี้ทำไม
เอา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 
ไอพี่โทรศัพท์ผมนะ
ไม่ต้องโทรคือมันเสียเวลาจ่ายมาสามพันอ่ะเอางี้ง่ายๆเหลือสองพันห้าไป
โหรถอยู่ดีๆก็รถได้วะพี่เล็ก
ก็มันเสียเวลาผมผมต้องรีบเดี๋ยวไม่ต้องส่งเมียอีก
ตลก
โอ้
อ๋อตำรวจพี่เคลียร์ให้มันจบทีเดียวเลยเนาะเนาะทั้งคู่แฟร์
ไม่น้องน้องดูนะสถานการณ์คือเนี่ยเขาขับรถมา
ๆผม
ไหน
ผมก็ไม่เห็นไงพี่
มาก็มาชนผมอีก
แป๊บนึงนะหนูอยากรู้ว่ารถพี่มันเป็นอะไรหรอ
คือรถอะไม่รู้หรอกแต่ตอนนี้เจ็บขา
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
ก็ดูที่เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วพี่ดู
โอ
ดูสิพี่
รถหนู
้
พี่ดูรถหนู
ดูรถผม
ใครกันแน่ที่ควรเก็บสามพันอ่ะ
รอยเก่าหรือเปล่าไม่รู้น้องมาพูดได้ยังไง
โอ้รอยเก่า แล้ว
ไอ้น้องน้องดูนะน้อง
ไม่
ใหญ่
เอ้ยเอ้ย โอ
โอ้โห้พี่เรียนการแสดงมาเนี่ย
ตายอย่างเงี้ย
ผมผมไม่รู้นะอันนี้เอาเปล่า
โอ้
ใช่
น้องดูดิ น้องออกมาคือน้องขับรถยนต์อ่ะ
ไม่ใช่พี่อันเนี้ยรอยเก่า
อ๋อ
มันโอ้รู้ได้ไงว่าเป็นรอยเก่า
อ่ะแล้วพี่รู้ได้ไงว่าหนูเป็นรอยเก่า
เอาก็น้องยังพูดได้อ่ะ
อะไรของพี่วะ
อยู่ดีมาชนอะไรวะ
ก็ไม่รู้อะพี่เขาเขามากันยังไง
พี่เมาปะเนี่ยถามจริง
ดูว่าชนเขาเรียกผมมา
พี่ว่าไงดู
โหไม่รู้นี่เคลียร์กันเองเลย
ไม่คือพี่เอาเวลาไปถามคนอื่นแล้วเรียกตำรวจมาเรียกประกันก็คือจบแล้วอะ
มันไม่ใช่ไง
เคลียร์เคลียร์กันพี่ค่อยๆเคลียร์กัน
มันไม่ใช่อะไรอะ ไม่งั้นรถเขาจะมีประกันทำไม
น้องขับรถยนต์อ่ะพี่
อ๋อ
ค่าเสียหายรถพี่ไม่เอาเลยอะ
หรือว่าพี่ไม่มีประกัน
พี่ขอแค่ ค่าทำขวัญพอ
พี่ไม่มีประกันใช่ปะ
น้องขับรถยนต์อ่ะมัน การตกใจมันน้อยกว่ามอไซค์อยู่แล้ว
ไม่หนูรู้ อะพี่หนูขับรถยนต์ก็จริงแต่ว่าอันเนี้ยคือทางหลักปะที่มาจากไหนเนี่ยอยู่ดีๆ
โอ้ ขับมอไซค์อ่ะ
พี่ดูสิ
พี่ก็โผล่มาอยู่ตรงหน้า
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ถ้าบอกมันเรียก
พูดออกมาได้ยังไงวะมันไม่ต้องพูดหรอกถ้างั้นอ่ะ
สามพัน บ้าหรือเปล่า
นะผมไม่รู้ว่า
หากินง่ายเกิน
จ่ายมาจนจบไปแล้ว
ยังไงอะพี่เขตชุมชนด้วย
มันไม่ยาก
ไม่จ่ายยังไงก็ไม่จ่ายไม่ต้องจ่ายด้วยอ่ะ
โอ้ ใช่ไหมพี่พี่ดูดิ
ดู
ดู ถอยคนละครึ่งก็ได้จ่ายไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้
ผมบอกแล้วรถอ่ะคือ ต่างคนต่างซ่อมเลยแต่ผมมาขอแค่ค่าทำขวัญพอ
ก็หนู ไม่แล้วคือหนูจะไปต่างคนต่างซ่อมทำไมถ้าหนูเรียกประกันหนูไม่ต้องเสียอะไรไง
เฮ้ยมันแค่สองพันห้าเองน้องจ่ายจ่ายก็จบแล้ว
พี่แม่งกลัวผิดนี่หว่าแล้วพี่ก็ไม่กลัวพี่ต้องจ่ายอ่ะ
มันไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาเมียอีก
เคลียร์กันพี่เคลียร์กัน
หนูก็ต้อง
เสียเวลาน้องกี่โมงแล้ว
สายแล้วพี่จะห้าโมงแล้ว
โอ้ดูดิ แล้วเดี๋ยวผมต้องไปส่งเมียไปหาหมออีกมันไม่มามาสองพันห้าจบๆเลย
สองพันห้า
หากินกันง่ายเกิน
พี่เล็ก
มันไม่ใช่หากินพี่
อะไรวะแบบนี้ก็มี
ผมก็เสียขวัญเหมือนกัน
เสียขวัญเราก็เสียขวัญเหมือนกัน
พี่
โอ้โหพี่รถยนต์อ่ะคุณรถยนต์อ่ะผมอ่ะ
อ้าวพี่จะมาพูดรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ผมมอไซค์อ่ะ เอ้ยมันได้ดิมันแตกต่างกันเหรออันเนี้ยหนังหุ้มเนื้ออันเนี้ยเนื้อหุ้มเหล็ก
พี่แม่งบ้าปะวะ
เฮ้ยทำไม ทำไมพูดถึงไม่ฟังกันนะมันมันยากตรงไหน ฮะเฮ้ย
เอาเอาเอา
แค่แค่สองพันห้า
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เนี่ยเฮ้ยมึง
พี่พี่
พี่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 
จ่ายสองพันห้าจนจบแล้ว
พี่อะไรวะ
พี่อย่า
อย่าอย่าอย่าไปใช้
อย่า
เฮียผม
อารมณ์พี่อย่า
อย่าใช้
ก็เจ็บ
ไปใช้อารมณ์
ลมอย่าใช้ลม
ไงผมทำยังไง
ใจเย็นใจเย็น
เจ็บอะไรวะพี่แต่พี่มาตัดหน้ารถผมนะเจ็บได้ไง
มันไม่ มันจะตัดหน้าอะไรก็บอกว่ามันออกมา ออกมาน้องไม่ดูไม่ไม่เห็นอะไรเลยเหรอฮะ
เรามา เรามาทำตรง
เฮ้ย อย่าอย่า
ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
ไงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
มันยากอะไรตรงไหนอะแค่สองพันห้าเองสองพันไป แล้วนี่ก็ถ่ายอะไรแย่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่มันเกิด
โอ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ยพี่
อะไรยังหนาวะฮะ ทำอะไรวะฮะ มึงทำอะไร ดูหน้าชู้หน่อยฮะขอดูหน้าชู้หน่อย
พี่ พี่อย่าถ่ายพี่
ทำไมมันทำไมวะ ก็นี่มึงอายเหรอมึงกลัวอะไรฮะ
พี่โอ๊ตหยุดก่อนปล่อยก่อน
ฮะมึงกลัวอะไร
พี่โอ๊ตโอ๊ยพี่โอ๊ต หยุดใส่ก่อนได้ไหม
อะไรอ่ะ
ขอร้องอะอย่าเป็นแบบนี้เถอะ
ก็ทำไม
ใจเย็นได้ปะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ไปคุยกันที่บ้าน
ไม่พี่คุยตรงนี้ไง มึงกล้าเอามันได้ยังไง กล้าหักหลังพี่ได้ไงวะฮะ
เอ้ย
กล้าหักหลังกูได้ไง
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น
ทำอะไรผิดเฮ้ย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 
พี่พี่อย่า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 
ฮะ
อย่าอย่าอย่า
แน่จริงมาดิตัวตัวกูเลย
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
ทำไมวะฮะ
โอ๊ย
ทำไมเฮ้ยทำไม
พี่โอ๊ตหยุดได้แล้ว
มันหน้าตัวเมียนี่หว่า
แล้วไงวะฮะแล้วไง
พี่โอ๊ต
มาดิ
เฮ้ยพี่อย่า
มาดิ เอาดิวะ
ไม่เอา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 
พี่โอ๊ตเป็นเป็นบ้าเหรอ
พี่เลือดออกพี่
มึงอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะทำไมทำตัวแบบนี้
เฮ้ย ไปไปไปห้ามก่อนห้ามก่อนอย่าอย่าอย่า
ใจเย็นนะเจ
อย่าเลยอย่าเลย
เฮียมึงคนเดียวเลยนะเพราะมึงเลยสัตว์ฮะ
ไม่ อย่าไม่เอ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 า
แน่จริงมามึงเดินมาเลย
พี่แยกก่อนใจเย็น
มึงเดินมาดิ
พี่แมวพี่
มึงเข้ามาไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นพี่
เฮ้ยทำไมถือแบบนี้วะ
โทรศัพท์แตกเนาะ
แล้วยังไง ฮะ แล้วยังไง
เอ้ยเฮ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 ้ยพี่เฮ้ยอย่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา พี่พี่พี่ไปก่อน ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอ้ยแม่งเลย
ไปก่อนไปก่อนเฮ้ย
นี่ไงต้องไปซะแบบ
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
แน่จริงมึงอย่าหนีดิวะ
ไม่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 มีอะไร
อย่าหนีดิ
ไม่มีอะไร
ใจเย็นก่อน
โอ้ย
เป็นใครกันเหรอ
ทำไมเป็นแบบนี้วะ ใจเย็นก่อน
แล้วมึงมึงกล้ามีชู้ได้ไง
ค่อยๆคุยค่อยๆคุยพี่ค่อยๆคุยผู้หญิงผู้หญิง
กูไม่ยุ่งไหนวะฮะ
ผู้หญิง ไม่เอาไม่เอา
ใจเย็นใจเย็น
ก็เพราะว่าเป็นแบบนี้ไงกูเลยต้องมีชู้อ่ะ
กูเป็นอะไร กูดูแลมึงทุก
ใจเย็น
มึงก็ดูตัวเองดิว่ามึงเป็นอะไรอ่ะเนี่ย
อย่างอะ
ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้มึงเป็นอะไร
ใจเย็น
กูเห็นสภาพนั้นอะให้กูทำยังไง ฮะ
มึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ย
น้องน้องดูดูพี่เขาหน่อยน้อง
แยกกันแยกกันเลย ไป ข้างนอกพี่อันนี้คุยกันที่บ้านดีกว่า
หลายรอบแล้วนะ
หลายรอบอะไรกูจับมึงได้หลายรอบไม่ซ้ำ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไอ้น้องน้องแยกไปเลย
ครับครับ
เอาหลายรอบแล้วก็เลิกไปดิมึงอยู่ทำไมอ่ะ
น้อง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 
ใจเย็นก่อน
มึงจะเอายังไงอะ
ใจเย็น ร้อนอยู่ร้อนอยู่อากาศมันร้อน
ฮะ มึงจะเอายังไง มึงพูดมาเลย
โอเคโอเคโอเคไปไปไป ไม่เอาไม่เอา เจ็บไหนไหม
ไม่เป็นไร
แยกแยกแยกกันเหรอ
มึงจะเอาไงมึงพูดมา มึงพูดมา ฮะ
นี่ใจเย็นใจ
ไม่หยุดใช่ปะ
แล้วกูถามว่ามึงจะเอายังไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่
เฮ้ยพี่พี่
มึงจะเอาไง
ใครคุยกัน
ไอ้ไอ้เป็นผู้ชายแต่ไม่งานผู้หญิง
มึงจะเอาไง มึงจะเอายังไงมึงพูดมา มึงกล้าดีไงวะฮะมีคนอื่นอะ
เจนี่
ใจเย็นใจเย็น
กูให้มึงอยู่บ้านเฉยๆกูตากแดดทุกวันไหนเหี้ยกูทำงานอะ กูไม่อยู่ไหนวะ
ก็ต้องให้มึงเป็นมึงอย่างนี้ไง มึงเลิกใจร้อนแล้วทำร้ายกูสักทีนะปะ ทำไมมึงมีอะไรมึงไม่พูดดีๆวะ พี่จะโวยวายทำไมอ่ะแล้วพี่มาอายคนเหรอ
กูเห็นสภาพไงให้กูพูดดีอีกเหรอ ไม่อายใครที่มึงทำไม่อายเลยมึงจูบกันนี่ ฮะ
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆคุยกัน
มึงพูดมามึงจะเอายังไง
ใจเย็น
ฮะ
เฮ้ย
มึงมึงพูดมา
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะคุยกัน
มึงจะฟ้องแม่มึง
มึงพูดถึงแม่กูเลยเหรอ
เออกูจะบอกแม่มึงว่ามึงเป็นชู้
ปากมึงแซ่บดีเนาะ
ทำไม
เฮ้ยไม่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 พอละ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 
ฮะ
คุยเลย
พอละพอละเดี๋ยวมันจะยาว เฮ้ยพี่ใจเย็น ไปไหม
ไป
ไม่ยายยายไม่เอาไม่
พี่พี่พอกันพี่
อะไร
เอาไม่เอาไม่เอา
ค่อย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 คุยกัน
เอานี่มึงตบมึงตีกูเลยเอาเลย กูไม่เหลืออะไรแล้วทุกวันเนี้ย
เคยบอกใช่ป่ะว่าอย่ามายุ่งกับแม่
แล้วทำไม
ไปคุยคุย
พี่น้อง
เฮ้ยพาพา
กูจะให้แม่มึงรู้เรื่องเนี้ย
เฮ้ย มามามา
ไอ้เหี้ย
น้องพอละพอละ
กูอะไร ฮะ
ไอ้เหี้ยไง
พอแล้วพอแล้วเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแยกก่อน อ่ะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ใจเย็น
ก็ดูมันนะ
นั่งพี่นั่งนั่ง
ใจเย็นก่อนพี่ หนูเข้าใจนะ
มึงพูดมามึงจะเอาไง
พอแล้วพอแล้วค่อยๆคุยนะ
มึงเอาไง
ค่อยๆเออค่อยๆคุยกัน
แล้วก็เลิกกันไปเลยจบจบ โอเคปะ
มึงก็เลิกไปดิ
เออ กูเลิกแน่ แล้วอย่าให้กูเห็นมึง